เราขยับมาดูภาพในพื้นที่หนองบัวลำพูค่ะ กว่า 30 ปีแล้วนะคะ ที่นักปกป้องสิทธิมนุษยชน กลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนเขาเหล่าใหญ่ผาจันได เคลื่อนไหวเพื่อปกป้องการเข้าไปทำประโยชน์ในพิกัดที่เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเก่ากลอยแล้วก็ป่านากลาง ซึ่งมีการดำเนินเหมืองหินปูนนะคะ ล่าสุด 17 กุมภาพันธ์ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่สนใจข่าวพลเมืองได้รับชมข่าวนี้ศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนนะคะ ว่าใบอนุญาตที่เข้าไปทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และการทำประธานบัตรเหมืองหินปูนไม่ชอบด้วยกฎหมาย หลังจากที่ชาวบ้านต่อสู้ตามกระบวนการทางกฎหมาย แล้วก็ยื่นฟ้องมาตั้งแต่ 19 กันยายน ในปี 2555 รวมระยะเวลาการต่อสู้กว่า 11 ปีค่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพสถานการณ์ในพื้นที่นะคะ ซึ่งเป็นความพยายามในการต่อสู้ของชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากฟังคำพิพากษากลุ่มชาวบ้านได้ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทนายที่ร่วมต่อสู้ พร้อมย้ำข้อเรียกร้องคือ 1. ปิดเหมืองหินและโรงโม่ 2. ฟื้นฟูภูผาป่าไม้ และ 3. พัฒนาดงมะไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรม อารยธรรมและแหล่งโบราณคดีค่ะซึ่งเรื่องนี้คนรุ่นใหม่ในชุมชนต้องถือว่าเขาเป็นต้นทุนสำคัญ และจะมีบทบาทอย่างมากในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตชุมชนค่ะ
หลายๆอย่างมันหายไป มันคือความงดงามในความทรงจำของพี่ ซึ่งตอนนี้พี่กลับมามันบ่มีแล้ว มันกลายเป็นถนนที่เขาเฮ็ดเพื่อให้รถขนหินแล่นได้น่ะภูเขาที่พี่เคยปีนขึ้นเล่นบนยอด ที่พี่เคยแบกกระสอบขึ้นไปหาหน่อไม้ได้เป็นเที่ยละถุงปุ๋ยอะ หายไปครึ่งนึง 3 ข้อของพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ได้ยินดูๆก็คือปิดเหมืองหินและโรงโม่ ฟื้นฟูภูผาป่าไม้ พัฒนาดงมะไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยว พี่ในฐานะคนรุ่นใหม่พี่อยากให้ป่าที่มันเคยอุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมาสมบูรณ์อีกเทื่อนึง แล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งที่สามารถสร้างรายได้ให้คน อาจจะมีสักคนที่เขาอยากกลับมาอยู่บ้าน คันเราสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เขากลับมาอย่างน้อยๆเปิดร้านขายของแล้วไป เด็กน้อยลูกหลานที่อยู่ในบริเวณนี้มันมีบางคนที่เป็นไกด์ด้วยนะ เป็นไกด์นำเที่ยว ถามว่าเป็นหยังคืออยากให้เขามารู้มาเห็น เพราะหยังเพราะอยากให้เขาอนุรักษ์สืบทอดต่อไปในอนาคต ถ้าหากว่าเรื่องเล่าเราเนี่ยทุกอย่างอ่ะ มันจบลงแค่รุ่นพี่ สมมุติว่าจบลงแค่รุ่นพี่ มันก็จะมีอายุอีกแค่บ่เกิน 30 ปีถึงบ่ 30-40 ปีบ่เกินนี่แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนรุ่นหลังเด็กน้อยรุ่นหลังให้เขามาเรียนรู้มาจดจำมาเห็น แล้วเขาก็สืบทอดต่อไปมันจะยาวไปอีกได้อีก100 ปี200 ปีอ่ะซึ่งภาพเขียนสีมันมีมาแล้ว 3,000 ปีเนี่ยพี่บ่อยากให้มันหายไปอ่ะอยากให้ทุกคนเว้าถึงมันอยากให้ทุกคนแบบสืบทอดกันไป